คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมนทการผ้ารวยและแม่น้อยผ้ารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดกะเดินทางมาอยู่ที่พักสงฆ์แม่ชีดมนะคะ กัเป็นเวลาโดนแล้วเนาะค่ะหลายเดือนแล้วนะคะ ที่แอดบ่ได้เดินทางมา ที่พักสงฆ์แม่ชีดมนะคะเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาทาง นี่เนาะค่ะก็ได้แวะมาอากาศ พระนะคะ พระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะที่ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่แอดไดมานะคะไดมารวมทำบุญนะคะสร้างองค์พระมหาจักรพรรดิอยู่ที่ <coughs> พักสงฆ์แม่ชีดมเนาะค่ะ เมื่อนี้ค่ะแอดก็จะมานะคะได้เข้ามากราบไหว้นะคะ มารวมทำบุญเนาะค่ะกับแม่ชีดมแล้วนะคะแอดก็จะพามา ตามแนวทางนะคะ จากแม่ชีดมน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมกลับมาเบิงน้ำกันนะคะ มาเบิงมาฟังน้ำกันว่างวดวันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้แม่ชีดมนะคะ เพิ่นจะนิมิตไปเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
เทพสิริมงคลของเทพนิมิตฐานอยู่ณที่นี้
ค่ะท่านผู้ชม
พอเพิ่นอยากมาอยู่น้ำก็เลยบอกเพิ่นมา
มาเมื่อนี้ก็เป็น มือดีเนาะค่ะ
ดีดีมาก
ก็ บ่ได้โทรมาหาแม่ชี
มาพร้อมกันเลย
นะคะมาพร้อมกันแม่ชีกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่แหละพระแม่
อ๋อแม่แม่ชีไปรับ
ไอ้พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณีมาก อยู่ที่สถานถ้ำเทพนิมิตแม่นบ่ค่ะ
จ้า เทพ
นี่นะ
เทพสิริมงคล
เทพสิริมงคลหรือว่าที่รู้จักใน
สวนธรรมเทพ
ตะกี้เอิ่นที่พักสงฆ์แม่ชีดมเนาะค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ใช่ใช่ที่ผสมเพิ่นเปลี่ยนเป็นที่เป็นที่สวนที่เป็นเป็นเปลี่ยนใหม่
อ๋อ เพิ่นให้เปลี่ยน
เพราะ จ้าเพราะว่ายังบ่มีสูง
อ๋อค่ะ
แม่ชีเพิ่นก็ได้อัญเชิญองค์พระแม่ธรณีมาพอดี มื้อนี้ อาจสิมีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเรามาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ตอนนี้แม่ชีเพิ่นก็กำลังสิทำพิธีครับนี่แหละครับกำลังเริ่มพิธีครับ พิธีอัญเชิญ พระแม่ธรณีครับเพิ่งได้มามื้อนี้ยกๆครับ
เด้อมาแล้วก็ให้เป็นบุญกุศลลูกหลานเด้อพ่อแม่เจ้าค่ะ ญาติธรรมเพิ่นก็มาขอเพิ่ง พระใบบุญ น้ำลูกน้ำหลานนี่ละ ลูกหลานก็ท่านได้มีอย่างดอกมาฟ้าฟ้าฟังฟัง ขันหานี่ละต่าง แทนจิตแทนใจแทนความงามความดีของลูกของหลานเด้อพ่อแม่เอ้ย
เพิ่นอยากมาอยู่นำติ
ไม่ขี้ขออนุญาตก่อนเด้อบันพ่อที่ไปอาบล้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
จ้ะการสั่งเพราะว่ามันไม่ขี้ไม่ขี้มักสั่งพระเนาะ
ค่ะ
อืมไอไปสร้างพระไอ้นั่นอีกสององค์พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ผู้ขาที่สร้างนะแม่อืมเพิ่นกำลังเสี่ยวมาวันที่ วันที่เจ็ดที่แปดนี่แหละก็ที่ได้ไปเบิ่งเพื่อนนะจ๊ะ
แม่ชีนี่ก็จะเป็นเลขนิมิตเนาะค่ะ
เลขเลขเพิ่นที่ให้ทำบุญมื้ออื่น
อ๋อ
มื้ออื่นนี่วันที่ยี่สิบเก้าใกล้ๆเทวดาสิมีที่ไปทำบุญให้อืม
ก็เลยมาตรงกับหา
พูด มา
พูดถึงว่าก็
สองเก่าครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกเป็นโตเพิ่นมาบอกเป็นโตห้าสองเก้า
เป็นตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ไม่ขี้ก็สิทำบุญให้เพิ่นมื้อนี้หลีไม่ขี้กับมนต์พระมนต์พระหกลูกสันจังหันเศร้าทำอีหลี
วันที่ยี่สิบเก้าคือมื้ออื่นเนาะค่ะ
วันที่ วันที่ยี่สิบเก้าผู้ขายที่เอาที่สามสิบเพิ่นก็บ่ยอมผู้เพิ่นบ่ยอมเพิ่นว่าต้องเอาวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
สิเอาวันยี่แปดก็บ่เอาอืมยี่สิบวันที่สามสิบเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นสิเอายี่สิบเก้าตูนวันเดียวว่าซั่น
ค่ะ
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นอันนี้มันบ่แม่นมันบ่แม่นความฝันมันบ่แม่นอันนี้ถ้าว่าเห็นก็คือลางๆสินะคะแต่ว่าสัตว์บ่สัตว์ผู้ที่มาบอกเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันบ่แม่นมันบ่แม่นความฝัน
เป็นคันสิว่าฝันกะเป็นล่างๆแมันบ่ค่ะ
เป็น มันมันมันเป็นลางๆมันเป็นภาพของเพิ่นมันเป็นตัวของเพิ่นมาบอกอีหลี
เป็นนิมิต
ค่ะ
อืม
เป็นนิมิตของแมสซี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะจะมีขี้บ่ฮู้ว่าสิว่าว่าจังได๋บ่แม่นความฝันบ่เพราะว่าฝันก็คือเห็นคนอยู่จังซี่นะ
ค่ะ
เป็นนิมิตค่ะ
จ้ะ
นิมิตของแมสซี่เพิ่นก็คือ
เพิ่น
ห้าเก้าเออหาสองเก้าเนาะ
ห้าสองเพิ่นมาบอกให้ไปทำบุญ
เพิ่นบอกให้บุญให้เพิ่นแหน่
อืม
เพิ่นบอกว่าทำบุญให้หน่อยเพิ่นบ่มีหัว
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นบ่มีหัวทำทำบุญให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่าจัง
ค่ะ จ้า
ค่ะ
ซี่
ค่ะ
บัดนี้ไม่คิดว่าสิเฮ็ดจังไดค่อยสิทำบุญให้ได้เพราะว่าผู้ค้าถ้าบ่เปิดรหัสทรัพย์ให้ไม่ขี้ไม่ขี้จะเอาทรัพย์มาจากไส
ค่ะ
เพิ่นเลยบอกว่าให้ทำบุญให้วันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นบอกว่าสามโตสามโตห้าสองเอ้ยห้าสองเก้าให้ทำบุญให้วันที่ยี่สิบเก้า
อืม ค่ะ
มีขี้ไปม่วนพาแล้ววันที่สามสิบพากันเลื่อนมีขี้อีกพาเพิ่นบ่ยอมเพิ่นว่าให้เอายี่สิบเก้าตัวเดียวเพิ่นว่าจังซี่อันนี้คือความความฝันเนาะเป็นผู้ชายผู้ใหญ่ๆผู้ใหญ่ๆสูงๆก็แต่เพิ่นบ่มีหัวเพิ่นมาบอกกันน่ะแต่ว่าที่แม่นความฝันก็คือสว่างแล้วคือเสียวสิตื่นตื่นแล้วสิ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยว่าบ่ถือว่ามันแม่นมีที่ฝันหรือว่ามันแม่นได้
หรือเพิ่นมาอีหลีเนาะค่ะ
มาอีหลี
เป็นนิมิตเนาะเจตูแมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะมีที่
เป็นนิมิตค่ะนิมิต
จ้ะ
นิมิตของแมสซี่นะจ๊ะเนาะ
จ้ะ
นิมิตแมสซี่นี่ หมายถึงว่าพุ่มเพิ่นมาหาคือพุ่มบ่มีหัว
จ้ะเพิ่นบ่มีหัวเพิ่นว่าอยากให้ให้ทำไม่คิดทำบุญให้
ค่ะ อยากให้แมสซี่ทำบุญให้
อืม
แมสซี่ตั้งใจสิทำวันที่สามสิบ
จ้ะเพิ่นบ่เอา
ไปม่นพระเรียบร้อยแล้ว
แม่น
เตรียมทุกอย่างใส่วันที่สามสิบแต่เพิ่นบ่เอาเพิ่นสิเอาวันที่ยี่สิบเก้า
แม่นเพิ่นบ่เอา ยี่สิบ สิบเก้ามือเดียว
อืม
ซึ่งบัดที่นี่ตัวเลขของเพิ่นที่เพิ่นบอกแมซี่ให้แมซี่ทำบุญให้นี่เป็นวันที่ยี่สิบเก้ามาตรงกันกับ
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกว่าหาสองเก้าเนาะค่ะ
มีเพิ่นบอกว่าหา
สามตัวนะคะสองเก้า
สาม สามโตหาสองเก้า บัดนี้ของแม่ยาของยาคูนมาซื้อมาซื้อกันกับไอ้ แม่ออกเพิ่น กะซ้ำตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหาเก้าเก้าหาถ้าตัดหาสองเก้าออกมาก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่าจ้ะ
ค่ะก็อยู่ในนั้นค่ะ แม่นค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเอาแม่ซี่เพิ่นกับบ่ได้ปล่อยบ่ได้หยังดอกแต่ว่า คือ
แล้วแต่สายบุญที่เข้ามา
คือ เว้าง่ายๆก็คือว่า
อืม
เพิ่นอยากทำบุญเพิ่นอยากได้กองบุญ
จ้ะ
ของเงินพุ่มเพิ่น
แม่
มื้ออื่นนี่นะ
จ้ามื้ออื่นนี่
เฮ็ดแท้
วันที่ยี่สิบเก้า
จ้าวันที่
เฮ็ด
นะคะ
ยี่สิบเก้า
ที่เฮ็ดแท้
วันที่ยี่สิบเก้าปูว่าง่ายๆคือปูหัวขาด
ทำ ปูมีหัวมาบอก
แล้วบ่มีหัว
แล้ว
เป็นพุ่ม
แล้วอยากได้บุญได้บุญแล้วเพิ่นก็สิมีครบนะเพราะถ้าถ้าถ้าสมมุติถ้ามีที่ทำบุญให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมีครบ
เพิ่นสิมีครบ
ค่ะ
แม่นค่ะอันนี้แหละเพิ่นมาขอบุญน้ำมีขี้ให้มีขี้ทำบุญให้ความหมาย
ค่ะ ตอนนี้เพิ่นยังขาดหัวเพิ่น
ขาดขาดบ่มีหัว
ค่ะ
อืมมื้ออื่นนะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ทำบุญจริงคือมืออื่น
ทำบุญจริงเอาผู้ใดที่ร่วมบุญกับมีขี้ก็ได้เด้ผู้ละบาทสองบาท
ค่ะ
คอยทำ คิดจริงทำจริง เราต้องเฮ็ดให้เห็น
ค่ะ
จังหวัดที่ผ่านมาเพิ่นเป็นพญานาคสองตัวเพิ่นมาบอก
ค่ะ
เพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกผู้ขาผู้ขาก็ได้เฮ็ดลงทานให้เพิ่นอีหลีได้บวงสรวงให้เพิ่นอีหลี เพิ่นก็ได้จังซี่แหละเพิ่นเพิ่นก็มา บอกนี่ก็บอกตัวเดียวปุ๊บมิกี้บอกสั้นเพราะมิกี้เป็นคนปึก เพิ่นก็มาบอกเพิ่นมาซื้อตัวเดียวก็หาแปดตัวเดียว เพิ่นบอกเพิ่นบอกมิกี้ก็บอกไอ้อหย่างละแปด แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดไม่ไปออกออมสินน่ะนะ
ค่ะ
สามตัวน่ะข้างล่างก็บอกสามแปดก็ออกออมสินอีหลี ความหมายน่ะ
จ้า ออก
คือบอกคือบอกมันเป็นอย่างสั้นถึงว่าให้ว่าความฝันก็บ่แม่นให้ว่านิมิตก็คือคือที่เป็นมันเป็นลางๆแหมเฮาเฮาเฮาบ่รู้ว่าเฮาฝันบ่ฝันแต่เฮาเห็นอีหลีได้ยมพ่อ มีขี้นี่เห็นนี่บ่มีขี้ให้เบิดนะ
ครับ แบบเห็นล่างๆมาเลยมันบ่ครับ
อืม แม่นค่ะก็เป็นผู้ใหญ่ๆดำๆคืองวดนี้ได้นี่ งวดที่แล้วผ่านไปเขาก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดทั้งลงทานเฮ็ดทั้งบวงสรวง เฮ็ดให้เพิ่นน่ะค่ะ
ครับผม
ก็ได้อีหลี
ก็ได้เอ็นอีครับ
ก็ญาติโยมกับผู้เพิ่นที่เขามาแต่มีขี้ก็ธรรมดาแหละเนาะ
ค่ะ
อืม
เอ้ยยาเอ้ย
กับแม่ชีเนาะค่ะพรุ่ง
จ้า
ค่ะลูกหลาน
นี้นะคะ
จ้า
ให้มาซอยแม่ซี่ดมเพิ่นหนึ่งหมื่นบาท
สาธุบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นสิบล้านบ่
ให้ได้ขึ้นสิบเท่า สาธุ
สิบล้าน สาธุ ได้สิบล้านเด้อปูเด้อขันอยากให้เด็ดให้สร้างอีหลีก็ได้
ยังใหญ่เด้อศาลาเพิ่นแล้วประตูหุ่นยังกลางปังจริงๆอยู่เอารับบุญจากน้อยเนาะ
จ้า
สา ธุสาธุสาธุด้วยมหา ด้วยมหากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าแม่ชีดมพิมพ์แหวนได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอน้ำบุญกุศลนี้ ให้แก่เทพไทยเทวราที่ปกปักรักษา บุคคลที่อยู่ข้างหน้าของข้าพเจ้า ที่มาแล้วก็ดี ที่ยังไม่มาก็ดี ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้จากข้าพเจ้า ขอให้บุคคลที่อยู่ข้างหน้าของข้าพเจ้า จงมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ มีความเฉลียวฉลาด มีความรู้รอบตัว ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจอเหตุร้าย ไม่เจออันตรายใดๆทั้งปวงทั้งสิ้นด้วยเถิดขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนามด้วยเถิดสาธุ
สาธ
เอ้ยดีใจว่าที่ดีใจ ดีใจเนาะ
ค่ะ
ย่าก็ดีใจ
โอ้ยย่าดีใจ
ขอให้ตรงๆเด้อเจ้าย่าเจ้าขา เมาเพิ่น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 มาขอม้วนม้วนเด้อเวลาเว้าเพิ่นเพิ่นบ่ให้เว้าบ่ดีเพิ่นมักเว้าม้วนม้วนจ้ะคุณย่าเจ้าขาคุณปู่เจ้าขาเพิ่นสอนเรื่องความฝันว่า
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสอนเมื่อกี้แต่ตัวจริงเมื่อกี้นี่โอ้ยเว้าบ่มีบักน้าบ่มีน้ำบ่น้า
บ่ว่าคนบ่ว่าเทพเนาะค่ะเพิ่นก็จะมักเว้าม่วนนะคะ
เจ้ามักเว้าม้วน เจ้าปู่เจ้าขาเจ้าย่าเจ้าขาลูกขอนะเจ้าขาท่านเพิ่นบอกผู้ขาผู้ขา
จ้า